ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
ไม่ต้องมาข้างหรอกนี่
ค่ะพี่ เดี๋ยวล้างล้างหัวค่ะ
ไอ้สันปีนดูได้ไง ฮะ
ค่ะพี่
มองมา
ล้างล้างหัวค่ะพี่
ไอ้เจ้ามา
ล้างหัวค่ะพี่
ไอ้สัส
ล้างหัวค่ะพี่
มึงจะออกมาเปล่า
ออกล้างหัวอีกครับพี่
เดี๋ยวให้กูเข้าไป
เดี๋ยวพี่ผมล้างหัวแป๊บนึงพี่
มึงให้กูเข้าไปเปล่า
ผมล้างหัวแป๊บนึงพี่ออกไปพี่ออกไปแล้วครับครับออกไปแล้วครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไอ้สัสแล้วกูเข้าไปนี่หนักเลยนะกูบอกก่อน
ออกครับออกครับออกออกครับออกครับครับผม
มานี่มานี่
ครับพี่ครับ
มานี่ไอ้สัส
มึงปีนดูอะไรกู
ครับพี่ครับ
มามานี่
ครับครับรับผิดครับรับผิดครับรับผิดครับ
มึงปีนทำไม มึงปีนทำไม
รับผิดครับ
มึงปีนทำไม
ผมล้างหัวครับ
เรียกผู้จัดการปั๊มมา
อ่าครับครับได้ครับ
เรียกผู้จัดการ
อ่าครับครับได้ครับ
เรียกผู้จัดการปั๊มมา
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวเรียกด่วนเลย
ครับครับ
มึงปีนดู
ทำไม
ไอสัตว์
หัวครับผมล้างหัวครับ
กูถามว่ามึงปีนทำไม
ล้างหัวครับพี่
กลัวอย่า
มึงปีนทำไม
เปล่าครับพี่ผมล้างล้างหัวครับ
ไอ้สัส ฮะ
ล้างหัวพี่
ไอ้เหี้ยเรื่องน้ำหญิง
ครับ
กูถามว่ามึงปีนทำไม
ผมมาตั้งแต่ตีสี่แล้วครับพี่
นั่งลงล้างเหี้ยตีสี่
ผมมาแต่ตีสี่แล้วพี่
แล้วไปอยู่ทางเหี้ยห้องน้ำหญิง
ผมก็ปวดท้องครับ
ห้องน้ำชายอยู่นี่
ครับผมขอโทษครับพี่
ไอ้สัส
ผมขอโทษครับพี่ผมล้างหัว
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง สาม ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง ไลน์ กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณ ทางที่สองครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆ แชร์แบบที่สามเนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับ รีบมาแล้วกันนะครับ มาก่อนรวยก่อนครับ